เอามาขอเงินซื้อเราจะกวนหน่อยนะ
อย่าเฝ้ามากวนกูกลับขึ้นเมียบานสะกอนกูเห็นบุญในท่านสะกอน
เอออยากจังแย่เอามาก่อนนี่มา
หนีอย่าเฝ้ามากวนกูพากันอย่ามาไปตายหาตายหงมันทางไหนจะเป็นน้ำมากไข่มากค่ะ ที่ว่าปากเป็นหีเหม็นบอกวนว่าแบบนี้เอาผัวกูจะไปคือผัวข่อยบ่มันคือผัวคือพวกกันแก่เอาหยุด ม่อนก่อนเจ้าค่ะ มาตายยังก็สวยแท้ เดินเศร้าขึ้นมาบ่มีเดียกมีงานยังหาขอกินลำคองลำคองเงี้ยนั่นเงี้ยนี่เย็ดแม่มันนี่
ไม่ออก
เป็นหยัง
จะว่าไผ
ไหว้ผัวไม่ได้ไหว้พระ
แล้วไป
จะสมัครสารแน่
มามามาเอามากันมา
ไปไปถ่ากูจะพุ่นให้กูเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านสะกอนหันหน้าไปทางพุ่น
แล้ว
หันหน้าไปพุ่นให้กูเฮ็ดบุญกับพาสะกอน ฟังความกูได้ไหม เฮ้ย บอกผัวจ้าไม่ได้บอกพระ
แต่จักบอกไผสับสนเว้ย
ไปไปนั่งถ่ากูอยุพุ่นให้กูใส่บาตรสะกอนค่อยเอา
โอ้ยมันขออย่าง
ไปนั่งถ่ากูอยุพูน ให้กูใส่บาตรกับพาสะกอนเอากระจ้างเอาอย่ามาเหลียวเบื้องหน้ากู เสียความกูเดี๋ยวนี้ บอกผัวจ้าเพราะได้บอกพา
โอ้ยแล้วจักบอกไผแท้กูย่านในสวดกุศลาเนี่ยมาเศร้าอยู่เด้อเนี่ย
เมื่อวานที่แตก
โอ้ยเอามาแต่ขอเราถ้าแตกเขายากอืมขันหนักปาก
โอ้ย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  จะได้สิมาหามากูมาพามาเจ้าอยู่หันชีกลางสกินปากมึงแล้ว
ไปว่าแอบเถอะ
เอามาจะมาคน
แม่วันนี้เตะพระโซ่ผัวเลย
เตะผัวเตะผัว
กินเดียวเดียววันหมาถึงรถเหยียบ
เอาเข่าใส่บาตรกูเสียไปใส่บาตร
ได้แห่บ่เนาะกูบัดนี้
เข่าใส่บาตรเสีย แมงได้จะได้ไม่เกี่ยงดินละม่อมอยู่พี่
ไม่ออก
เป็นหยัง
เบิดบ้านดอนโบไม่อยู่ปั่นเดียวนะบ่
ก็จะมาหาตียุตีกินแล้วใส่เห็นว่าเป็นนั่นน่ะ เปิดเขื่อน เจียวว่าเข่านั่นน่ะ มันเดี๋ยวเบื้องหน้าได้มาสิแม่อยู่นี่เด้อ เขาก็จะใหญ่ตายแมว
โอ้ยเก่าบ้านดอนบมมันเป็นตะนวดแต่นะ
เปิดดีๆจะปลาเขียงหรือจะปลาโต
นี่ไม่เห็นคือป่าลูกโป่งแท้
การโยนเข่าไอ้หมาวะ
หลวงพี่ใส่บาตรแล้วก็ขอพรเนี่ยเจ้าข้าข้าได้โชคได้ลาภ
อยากได้พร
เจ้าข้า มาหาขอพรนะข้าด้วยนี่
วัดนี้ว่าใส่พรใส่แต่สิตา
เอาไปขอด้วยเปิดตาเนาะ
แต่ยัง
โอ้ได้หอดพรติดตัว
ได้ ได้ยังละมาใส่บาตรได้นี่
โอ้เต็มตาอยู่ในโต๊ะผุนน่ะมึงเห็น
บาตรเต็มตาหมูกู
เออ
ได้ยังกับใส่ไปหลดดังได้บุญบนละถอบเกือบใส่บาตรน่ะนะไปที่นี่เจ้าว่าได้ยังมาเต็มกับต่อกับตอนนี้
เออว่ากินได้เกิบอะ
มึงเห็นได้อย่างอีบุอันปลาซิว
อ่ะก็มึงบอกกูถอดเกือบใส่บาทว่าเม็ดจี้
อีปอบจะเป็นเปลือกเนาะ
เฮ็ดจังไหนสั่น
กูบอกว่าไม่อย่างมึงถอดไว้ถอดเกือบนี่ไหมเรามึงไม่อย่างอยู่ในตามก็ไปใส่บาตรในพระอิสนดาน
กูก็เฮงปืนแข่งหนาอยู่แล้วตุง
แต่อย่างละมาใส่บาตร
เอ้านี่ดีมะพร้าวค่ะ
ว้าย
แต่มาจะใส่
เอ้ามะพร้าวกรอบมือบ่ได้ตรง
อาป้า เออได้ยังก็ใส่ไปได้บุญบนนั่นล่ะ
จะเป็นตื่นเฮง
อธิษฐานดี
เอ้าสาธุเด้อเมื่อนี้ลูกหลานเอามะพร้าวจากกอมุยมาใส่บาตรไม่ใช่มะพร้าวธรรมดานะมะพร้าวสุกคาต้น ขอให้ลูกหลานนี่ถือเลขนะเด้อสาธุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมะพร้าวสุกคาต้นแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
เฮ้ยเกือบกูตายย้อนบักเผา ฝาบาทกูจนมาเบี้ยว
ๆโอ้ ย โอ้ยกูหลุดน้ำพายจะมากูเหี่ยวแตก
โอ้ยอีนี่เหี่ยวแตกอีหลีเด้อสู่
โอ้ย โอ้ยกูเมื่อย
เดี๋ยวเด้อ ไปรับกิจนิมนต์ทาง้นี้ก่อน
โอ ย
เอานี่
พอพาขึ้นได้เงินตรง
โอ้ยพามาได้ละ
ขอบคุณแม่พิน
พาไปหอดพวงมาลัย
โอ้ย
บึงเจ้าเจ้าพวงหลีดนะเวิง
โยมได้บ่
โอ้นั่นดิควักปั๊บปั๊บได้ได้ตรงได้นั่นดิ
ให้ละให้ละให้ละ
เออ
เออ
อ๋อ
ขอบคุณแม่พินครับ
หนีเนี่ยพาได้แล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อีโตนพาได้ดิ
ถ้าสิพาแล้วมากันซี่ความเจริญกู
ได้เร็วกับว่าจากยับหนี
อ่ะ
ตีก็เขาว่าตีแตกเอา
ขอบคุณนะคะ อ่า
เอาตายแล้วพระบาดนี้
เดี๋ยวเด้อ
ก็จังมั่งบ่บาดนี้เอา
บาทตำแฉวกู
มาถอมนเร็วๆที่ใส่
ตายกับพ่อตายยี่ดอกได้อะไร
มอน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  เอามึงได้อีหยังละมาใส่บาตรที่นี่
แต่ว่าตอนแรกว่าจะเอากล้วยสุกมาแล้วว่าเหี่ยวคือหำพาโพด
เออ
ก็ไม่ได้เอามา
ไม่ออก
เจ้าค่ะ
เสียใจน้ำเด้อ
เป็นอย่างล่ะ
เต็มแล้ว
ก็เป็นอย่างดอกความใจว่าสิใส่ซ่องเจ้าพันสะดอกเจ้าค่ะแต่ว่าเงินบ่ยั่งสอยดาวเบิดแล้ว ลงไปเลยได้ของสำรวยแล้วมาใส่
ก็เป็นพ่วงยังสั้น
ก็เป็นพ่วงละสอยดาวได้เพิ่นได้แต่น้ำสม เอาอันนี้แหละเนาะเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุเด้อมือนี่ผู้ขาน้ำสมมาใส่บาตรขอให้โล่งศพผู้ขาขายดีขายดีขอให้คนตายใส่ไว้ไว้เด้อสาธุ คนปู
มันคือองคุลิมานแต่บัด
เอาอีเนี่ยจะได้บ่มีแนวมาใส่บาตรน้ำหมู
เออถือมันยากวะ โอ้ยเข่าน้ำบักข้าวก็บ่มีดอก
นี่ยัง
ไม่ใช่หัวใจดวงน้อยๆนี่ล่ะ
ว่า ว่าบอกไปทั่วทีบทั่วแดนแต่คนหลายๆนี่แม่พระที่นี่ฟ้าบาทขู่กับผากกูดิ
โอ้ยเราคือจังบ่เคยมีหยังกันเลยทัว
ว่าบอกเป็นไทยเงี้ยนเดียวกันเดี๋ยวเอิ้นผู้ใหญ่บ้านมาไหมปากอยู่นี่แล้ว
จำบ่ได้บ่ข้างกันแท้มือนั้นแหม่
ขากันแค่ใส่อีก
เจ้าของ
อย่ามาเท้าแม่ออกอย่าเท้าอย่า
เจ้าของ
เจ้าอีแกเต้าผ้าผ้าผ้า
พาแม่มึงติดผัวกู กูว่าอยู่คือเป็นหนาคุณคุณเป็นหนาคุณคุณบักสันดานย่างดีบักปี ก็คือว่าสินอนหน้าเฝ้าไก่คือว่านอนน้ำไก่นอนน้ำไก่
กูจีมาเบิ่งเพชรพลอย
เบิ้งก็บ่ได้เบิ้งดอกนอนหลับแล้ว
เบิ่งบ่อยหนาเลี่ยมก็ได้
หาเรียมมาตะแมมึงใส่เขารอกระดอผักผักมึงแล้วบ่เบิ่งเจ้าของเฮ็ดกึกกึกว่ามันลิง ปักหามึงก็ป้าดที่โทษพาคุ้มตู้เย็นกูซักตากแดดไม่ยักดี ใส่น้ำยาดาวนี่หอมห่วยห่วยอยู่เอามาใส่เล่นแม่มึงเหงา
มันล่มกูหาเสียพ่อพอ
ต้องบ่ตายเลยว้ายอีโต้ง
เป็นหยัง
มึงบังอดีช่วยกู
อย่าดีด
อีโต้งอีโต้ง
เป็นหยัง
ดีดหูกูถุงน่องกูยามึง
เป็นนี่ดี
มันเอาไปตัดเลนหาแม่มึงเหงา ฮะ
เอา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 
เอา
ปอบมึง
เอาไอ้แกแก แก
นี่หัง
หัวมึงตี
ถูกต้อง
เออ
นั่นล่ะ
เฮ้ยหัวมึงมาตีกู
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยสีแต่ผัวคนจนว่าเสียงแหบไม่หามึงเอ้ย
ให้บุญไว้จังไง
เอาแก๊ก
ไม่หยัง
หัวบักเตีย
ถูกต้องบักนี่แหละ
เอาบักนี่เตีย
เออ
เอากระบักนี่ละเอาดอกกระบุยกคอไก่น่ะ
บัดนี้เตรียมมู
จะได้ละบัดนี้
มูหมานี่ลุ่มสี่ผัวกูจน นี่
เขาเขาไปสีเข่ากันนะ
เอามาอยู่ในสุดผัวพี่บ้าผู้เดียวกันติดเดี๋ยวนี้
นี่หาผัวขนบ่พ่อมันเป็นบ้ามีแถมันบวชโดนแล้ว
โอ้ยมันก็บ่คิดว่าแน่เนาะ
มันบวชจูงแม่มันมันบ่อยากซื้อมันว่าบวชสบายสบายพะนะ
เป็นกรรม
สีมันออกมาอีหามึงโต
เป็นหยัง
พระปลอมดอกอีหามึงจะถือยาซาเด้อ
อืม
อีหา
เป็นหยัง
แต่ว่าดีอยู่เด้
ดีแนวใด
เอาใส่บาทแล้ววันนึงโลงศพกูสิได้ขายแล้ว
เอามันจะได้วางสั้น
ทันเด้ผัวมึงตายเลยเด้นั่น
เอามาสิเบิดเวทเบิดกรรมกูขักแต่แก
ถ้าถือตีนไปสักมอง
แต่กูเช็คเบิ่งสักอีแกบ่ติเลยมอบหมายหรือ
เสียตักแค่นี้
มึงมีชนิดแบบไหนได้ลองโสบอกกูมาเดี๋ยวนี้
เอาก็มีโล่งเย็นก็บ่เย็นแล้ว
ขอเย็นสุด
เอาเย็นเลยบอกให้กูจัดงานให้เลยบ่
แมน จัดมาเลย
ศพผัวมึงนี่สีดฟอร์มาลีนบ่
ว่า
ก็ต้องสีดติ
เออ
มันสิบ่เน่าติตัว
กระสร้างมันเผาอย่างเดียว
บัด มาดีแท้มีผู้บวชจูงไป
อืม
บ่ยากให้ผัวกูบวชให้ก็ได้
จัดมาเลย
บัดนี้ดอกไม้ประดับงานนี่มึงสิเอาดอกไม้สดหรือว่าดอกไม้ปลอม
ขอดอกไม่สด
ดอกไม้สดเลยติอุ้ยมันแพงนี่ดอกไม้สดแพงแต่ก็
แมน กระสร้าง
มึงจะมาหาพ่อมึงเหรอมึงจะมาใส่พ่อมึงมึงจะมาทำยังไง
ดอกไม้ปลอม
จะได้ไป
เอาตรง
อย่าง
มึงก็บวชจูงผัวไว้แท้
ที่สันดานกูไม่ได้บวช
อย่าง
ผมกูลวง ใจเย็นๆก็พี่จะฝ่าบูว่ามคักปนันว่าว่าหันบ่ได้ว่าสิซื้อมาใส่ผัวได้ซื้อมาถวายวัดพุ่นแหม่
แต่ยินมึงจะซื้อใส่กู
ยาสมาตีลูกตีแม่ขตีไปตีมันขายพุ่น
ผู้ใดละขาย
นั่นนี่เตเซอยู่
มึงตีเตเสมึงขายมึงขายมันสม
เออพี่ใจเย็นๆคุณพี่สุดหรอ บ่จื้อบ่หาบ่เป็นอย่างนั้นแหละพี่แต่ว่าตอนนี้มีให้เศร้าอยู่เศร้าบ่ล่ะเศร้าไว้เศร้า เศร้าเสร็จเศร้า
เดี๋ยวผมเบอร์ในนางครับทีมงานดาวตลกมาลำใจกันลอยครับหมอบเป็นความสุขความบันเทิงหากคำบอกคำจาใดผสมคนบ่เหมาะสมเสมียลูกหลานทีมงานมาลำใจกันลอยกับพัฒนาให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนลำคำขึ้นมานี้ที่ว่าเป็นสีสันในการในงานขับบนพระเวทฟังเทศมหาชาติพี่น้องบ้านเดินบนพี่น้องตำบลเมืองเก่าพี่น้องเมืองขอนแก่นหมอลำใจกันร้อยขอบคุณทางผู้สนับสนุนหลักการเป็นการเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครีมบำรุงผิวซิต้าสูตรใหม่ทั้งสี่สูตรให้การสนับสนุนหลักการเป็นการกับหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลปีที่เก้าครับ
มามาแล้วเอ็มร้อยห้าสิบมาแล้วเติมพลังให้ใจแข็ง สู่ชีวิตอย่างเข้มแข็งบ่มีลิมิตเด้อพี่น้องใจเกินร้อยคักอีหลี
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่ ได้อยู่ มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู ไม่มีลิมิตว่ามาแค่ไหน ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยมันคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นไปตั้งแต่เช้าแต่ก็ใครใครก็หน่อยให้เรามาสุด รู้รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ถ้าความหัวใจเราโอเคทำเรื่องเท่ๆงั้นก็เอาอยู่ เอาอยู่ ระดับของมันการันตีอารมณ์ดีๆแบบนี้ที่ฉันสู้ ไม่มีลิมิตว่ามาแค่ไหน ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นไปตั้งแต่เช้าสุดแต่ก็ใครใครก็หน่อยให้เรามาสุด รู้รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิต
แบบใหม่แบบสับซีจ้าสูตรใหม่ใช่ไลใช่เลยซีจ้าสูตรใหม่สูตร เอ เอช เอ ลองมาโอเคซีจ้าสูตรใหม่ อาจจะผิวปูดผิวใส แต่จะร้อนผิวก็สวยใหม่ก็แสงแดดเมืองไทยให้เลิกไปไล่ซีจ้า ซีซีซีจ้าสูตรใหม่เขาออกอีกสูตรใหม่เขามีไข่มุกธนาคารซากุระสลายแดงลองเลยเราพิจารณาสูตรใหม่อย่างคืนทองไม่ต้องแต้มทาเลยให้ครีมผิววิตามินอย่างซึมลองเลยจะแพ้ทาเจอผิวฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วจุดดำดำดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งพูดผิวสวยมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันดงกันแดดให้วิ่งวิ่งวิ่งผิวได้ผิวฉ่ำลงเหมือนดาราทาเสนอให้ตาลาซีต้าสูตรใหม่สวยแบบมีความสูตร เอ เอช เอ ซีตราสูตรใหม่สูตร เอ เอช เอ ลองมาโอเคซีตราสูตรใหม่ อาจจะผิวปูดผิวใส แต่จะร้อนผิวก็สวยใหม่ก็แสงแดดเมืองไทย ซีตราสูตรใหม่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 ซีตราสูตรใหม่ เอ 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 เอช เอ สูตร เอ เอช เอ ทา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 บูสบูสบูสผัดเซลผิวบูสผิวใสกลอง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 ป้องกันแสงแดดและ ยู วี ซีตราสูตรใหม่
สูตรใหม่ซิต้า เอ เอช เอ สกัดบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผัดเซลล์ผิวหมองคล้ำบูทไปแสบพร้อมกันแดดในทุกสูตรผมด้วยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โลโมนอาหารทุกงานหมอลำปีที่สองจับมือสี่คณะหมอลำระดับตำนานครับผมปฐมบันเทิงศิลป์หมอลำใจเกินร้อยและเบียบวาทศิลป์และสาวน้อยเพชรบ้านแพงผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้ไกลใจเกินร้อยนะครับในปีนี้ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จัดให้จัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มตลอดทั้งปีออกใหม่รุ่น Limited Edition อย่างฝาเหลือง สิบ บาทรสดั้งเดิมแบบ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ฝากไว้รักษาผู้สักคุณกะยังเป็นทางการกับหมอลำใจกระลอยฤดูกาลปีที่เก้าครีมบำรุงผิวซิต้าสูตรใหม่มีจากสูตรแม่ตรง
มีสี่สูตรค่ะ
มันก็จังเงินผมงอกแค่นี้ไหม
แล้วมัน
สูตรแรกไหมหนัง
สูตรที่หนึ่งคือสูตรไข่มุกคอลลาเจน
สูตรที่สอง
สูตรที่สองสูตรธนาคาร
สูตรที่สาม
สูตรที่สามสูตรซากุระ
และสูตรที่สี่
สูตรที่สี่สูตรสาหร่ายแดง
เจ้าใส่สูตรได้หนาจะคือขาวแท้
สิบหกยี่สิบศูนย์ค่ะ
ว้าย อุ้ย
อากาศซอกูแม่
ฝากอีกหนึ่งผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของหมอลำใจเกินร้อยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
อย่างฟ้าเหลืองสิบบาท
อย่างฝาเหลืองสิบบาทนี่หรือขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบพี่น้องออกไม่ฝาสีเหลืองนี่แหละ
แมน
ถือก็รุ่นเก้ารุ่นเก้าขายสิบสองรุ่นนี้ขายสิบบาท
สิบบาท
ปริมาณหลายก็เก้า
อีรุ่น limited edition บ่ได้นี่
limited limited นั้นกูบ่หูจักดอกฟังหูจักแต่ว่ามันหอ ไม่เนี่ยยางฟ้าเหลืองสิบบาทเท่านั้น
ออกไม่ติ สิบบาทครับ
พี่น้องนั่งฟังร้องฟังลำง่วงเหงาหาวนอนย่างไปซื้อเอ็มร้อยมากินขวดเดียวตาซืนหมอกกอ
ขวดที่สองแล้ว
ขวดที่สองหัวสูบกันแท้หน้าเลย
ก็วาง
คือที่สูบ
กระซุ่มเจ้าพ่อเอาขวดเป้าไปใส่เหล้าขาวมากินเนาะ
หน่อยทิ้งหน่อยทิ้ง
ผสมกัน นั่นละอย่าลืมไปซื้อนะครับพี่น้องขา
นอกจากนั้นฝากผลิตภัณฑ์บอดแค่ของหัวหน้าบอยศิริชัยของเขาพี่น้อง
เออ
มียาสีฟัน
ครับผม
ยาสระผม
ครับ
เออ
ไม่ล่าสุดมาแล้วมีครีมอาบน้ำด้วย
ครีมอาบน้ำปูริสาย
แมนค่ะ
ชาวเวอร์เจล
ติดตามกันมาด้วยติดติดครีมอาบน้ำพีราสกินของซอแอนอรดีของ
ปีราสกิน
เอ็ดมาขายบทตัวอย่างสุดแนวคาดว่าปีหน้าไม่แต้มสีบองแก้วบองมาขายพอ
เรา แก้วบอกนะมึง
สิขายบทตัวอย่างแนว
อาฝากพี่น้องไว้เด้อผู้ใดอยากได้ก็สนใจทักไปที่เพจบอดแค่ของเขาได้พี่น้องนะคะ
ค่ะ
หรือจะสอบถามด้านหลังเวทีตอนนี้ก็มีนะครับผม
ได้ถูกต้องค่ะ
มือนี่เอ็มร้อยห้าสิบสลองสี่สิบปีเอ็มร้อยห้าสิบมีกิจกรรมให้พี่น้องแจกเสือ
แจกเสื้อสามรางวัลค่ำคืนวันนี้ผู้ใดทรงฝาเอ็มร้อยห้าสิบนะครับฟังซื้อจากของดีๆได้ยินซื้อจากของแล้วถือบัตรประชาชนไปรับเสื้อที่บูธกิจกรรมของทางเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบนะครับ
สามรางวัลพี่น้องผู้ใดส่งฝาแล้วฟังซื้อเจ้าของดีๆได้ยินซื้อเจ้าของไป
เออ
ไปที่บูธกิจกรรมรับเสื้อนะคะ
เอกแกเจ้าทรงบ่
โอ้ยทรงเฮ็ดหนังกูไม่อยากได้เสียเนาะ
เอาเสื้อแม่บักง่ามันจะบ่มัก
โอ้ยอยู่เฮียนกูเต็มตู
โอ้ยเยอะมากเลยวันนี้เยอะมากเลยนะคะ
้ เสียอยู่เฮียนกูเต็มตู้หนูกัดกับพ้องกัน
สามรางวัลมาแล้วนะคะ
คนแก่ท้องย่ำใดพวกเราก็จะสีทรงไหม อันนี้แจกเสีย
หาฟังซื้อเจ้าของดีๆนะพี่น้องเด้อ
ฟังดีๆมึง
สามรางวัลนะคะ
ประกาศที่
มาแล้วรางวัลแรกมาแล้ว
รางวัลแรกได้แต่ยายโต้งตลาดควาย
ตรงมันว่าสีทรงจักเตียแต่สื่อแดกมันก็บ่ชื่อ
เราซื้ออยู่ซื้อให้คอนวอย
หาบอกเนาะรางวัลแรกได้แก่คุณคำพรซุยกระเดือง
เจ้าคำอีหยัง เจ้าคำอีหยังยายแจ็ค
กู
ทำช่วย
คำนามสกุลซุยกระเดือง
เอออ่านดีๆได้อีเปลี่ยนเลย
คุณคำพรซุยกระเดื่องนะคะศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก หนึ่ง แปด สอง สอง แปด
เออไป
ถือบัตรประชาชนไปรับเสื้อที่บูธกิจกรรมของทางเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบนะครับ
รางวัลที่สองมาแล้วนะคะได้แก่คุณสมภูสุดี สมภูสุดีศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สาม หก สี่ ศูนย์ แปดค่ะ
ค่ะ
รางวัลที่สามคุณสำเนียงยาประคำค่ะ สำเนียงยาประคำไปรับเสื้อที่บูธกิจกรรมนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ทรงฝาและก็ขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ค่ะ
กิจกรรมดีๆโต้งผู้สงสัย
สงสัยยังอีก
สงสัยอย่าง
พี่น้องมาหลายๆสิปวดขี่มันไปขี่ใส่
เอานั่นดีรถของน้ำเพิ่นก็มีอยู่ในบริการที่นั่นแหละ
นั่นไงมึงมันมีรถ
ว่าเฮานี่แม่เฮาจะไปขี่ใส่เนี่ย
เอาแต่สิคิดยากยัง
ไม่เอา
ข้างหลังนี่
ข้างหลัง
ต่อเฟี้ยงนั่นตัวจะก็ปัดออกอยู่ดีก็นั่งเป๊ะลงหมดตัว
ตะไคร่ด่าให้เลย
อ่ะ
บอกเอารถบอกคันเขาปวดขี่บอกคนขี่รถเขาไปใส่ขี่เขาข้างหลังเลยนะ
ฝากปาด ข่อยว่าบอท่านน่ะปานนี้เด็กน้อยเด็กเจอคงจิไปขี่ไปแล้วพี่น้องพระเราลองที่พระได้ซื้อบัตรเข้ามานะครับผมฝากซื้อบัตรเข้าสู่สถานลั่นเพื่อนคำขึ้นมานี่มวลเสือนน้ำกันกับบุญประเวทฟังเทศมหาชาติพี่น้องชาวดอนบมพี่น้องเมืองขอนแก่นอยู่กับลูกกับหลานหมอลำใจเกินร้อยจนหอดวินาทีสุดท้ายด้วยความรักด้วยความเมตตาจากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำหมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดมาได้เก้าปีเก้าฤดูกาลครับผมสร้างสรรค์ผลงานการแสดงเพื่อแฟนเพลงแฟนฟังบัดนี้นำพาพี่น้องแฟนเพลงไปพบกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัย
สวัสดีครับ ขอนแก่นเสียงดังๆในบอครับ หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วครับผม ไม่ทำอะไรให้ใครคิดยากไม่ต้องลำบากน้องเอ๋ยไม่ต้องหนักใจ ที่ไหนสบายหัวใจของเจ้าก็ควรจะไปปล่อยชีวิตเดินทางสายใหม่ปล่อยตามใจ ที่คิดว่า ดี น้องเอ๋ยเจ้าดีบ่มีภัยเท่า ทิ้งชายคนเก่าที่รอความหวังเจ้ามาเกือบปี สุดแสนเสียดายแต่ทำไงได้บุญอายบ่มีฝากความฝันจากใจเต็มที่สิ่งที่มีก็คือ